สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจุ๊บนะคะ ที่นอบอโต้คาร์ค่ะ วันนี้จุ๊บมีรถมาแนะนำนะคะ คันนี้เลยนะคะ Suzuki Swift ค่ะ GL นะคะ Edition ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้งสีดำค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ ไฟข้างล่างจะเป็นไฟ Daylight LED ค่ะ คันนี้นะคะเราแต่งหล่อๆเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ Suzuki Swift GL คันนี้นะคะ ไม่ว่าสัมภาระคุณจะเยอะขนาดไหนเราก็เอาอยู่ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ทรงสปอร์ตค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ ตัดสีขาวนะคะแอร์จะเป็นแอร์ในส่วนของดิจิตอลนะคะ และจอ touch screen แบบเต็มระบบค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง1,200ค่ะ มาพร้อมกับคานเดิมอะไหล่เดิม เรารับประกันนะคะ ในส่วนของรถน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำหากตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% ค่ะ โอเคค่ะ ราคา Suzuki Swift คันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ ปี 2021 ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นิด ๆ ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ทางเรามีโปรอยู่นะคะ ก็คือ 10 บาทแลก 10,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจเข้ามาได้ที่นอบออโต้คาร์ติดต่อได้ที่จุ๊บนะคะ 0973502949 ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ